แม่ง่อม แม่ง่อม
กล้าเปิ้นมาขออย่างก็อยากเจอคนจริงใจ หัวมาไตละ เศร้าโศกเสียใจ ละส่วนลำไยไผจะช่วยข้า ละมุงละหมอนตีนอนพื้นผ้า น้ำตาปังลงอาบย้อย
ตายละอีแม่ เอาละแม่ง่อมมาแล้วเนอะเดี๋ยวผมไปถามมันก่อนเนอะผมไปถามมันก่อน ผ่องพัน ผ่องพัน
ยัง
ผัวมึงไต่ละกะ
เงาตาย
มึงเป็นไม้กะ ผ่องพัน บ่ใจกับมึงไม้คนเดียวเนอะ
ไผไม่เป็นกู
มีตั้งลูกแม่มสองคนอีเฮ้ย ชอบก่อนอันนี้ง่อมว่ะ บ่ง่อม
ไม่ฮือกูให้แหเมินก่อน
อันนี้ง่อมมาแม่ง่อมว่ะ บ่ง่อมกะ อันนี้ง่อมกะ หาปะละหาปะแม่ง่อมละผ่องพัน
คนไหน
สองคนนี่เฮ้ย
อ๋อเสื้อเขียวเปิงที่เตอร์ใส่เสื้อเหมือนกัน กว่าเปิ้ลบอกโหว่าง่อม
อันนี้ไม่ของจริงแน่ อันนี้กี่ปีแล้วครับ ง่อมกี่ปีละ กี่ปีละ ฮะ ตั้งเมื่อปี45 45 46 47 48 49 50 51 52ป้า
10 กว่าปีละไอ้บ้าน
โถ ง่อมมา10 กว่าปี
เออ
ถามแต่เถอะบ่เดี๋ยวนี้เหี่ยวออกอยู่
โอ้ย มึงจะไปยุ่งอะไรอย่างกับเปิ้ลห้องน้ำมีปะเลอะเหี่ยวออกบ่ออกเรื่องเปิ้ล
ฉี่บ่เคยง่อมเมินอีเอ้ย โอ้ย แม่ โอ้ให้เอามาอย่าเอาไว้เนี่ยกันเนาะเออให้เอาไปตัวเอง
มึงอย่าให้กูให้อะเมินกว่ามึงอย่าขึ้นเวทีได้เนี่ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เบียร์กูก็ได้กิน
กูขอมึงสนใจกูก่อนเตอะไอ้เรื่องเบียร์มึงเอาไว้หั่นก่อน
มาได้มันจะดูน
น้ำแข็งมีปะเลอะเดี๋ยวหกสี่เอวไปถึงเอามาแทงฮือ โอ๊ย
ไม้จะหอนไม้จะหอน
มันไปหอนที่ไหนฮะมันหอนก็มึงไปตั้งหน้าบอกอะ
สมมติอันนี้เป็นผ้าตองเก่าผีตายอีพ่อป้าจริงลำไยหลังบ้าน แม่ แม่ให้หยัง
ให้เอาป้าหลวงนี่ดา เมื่อละกะป้าหลวงอ่ะ
ป้าหลวงอย่างก็แม่
ป้าหลวงนี่ดา ป้าหลวงนี่ดา
โอ้ยเสียงมึงโหยหวนเลยไม่น่าพระโขนง มึงแม่ให้ยี่หยัง
ให้เอาป้องกำนัน
โอ้โห
ป้อหลวงมามากก็ให้เอาป้องกำนันก็ได้
แม่จะไปให้อย่างล้ำเหลือ
มึงมานี่เหรอ
ไอ้อย่างแม่
ก็ว่าต้องป้อมึงนั่นก็
กับผ้าตองกับผ้าตองอีแม่ให้อย่าง
มันปาดที่กิ่งลำไยอ่ะ
อ๋อโอ้ย
มาตาย มาใส่น้ำลำไยกับอีแม่ อีแม่จำได้อยู่ ว่าต้องคนเดียวมาเรามาปก
อีปอกเอาผ้าตองโป๊กอย่างฮือแม่
มันเอามาปกหัวแม่มึงเนี่ย แล้วไปมาปอ เวลาฝนตกฟ้าห้อง
อย่างแม่
น้ำมันย้อยหน้าย้อยตาแม่มึง มันก็ขอแม่มึงมันสบาย มันเอาว่าต้องมันเนี่ยมาเช็ด
อีพ่อมาตองเจ็ดอย่างเออแม่ก่อน
มันเอามาเช็ดหน้าแม่มึงอย่างกะเฮ้ย แม่มึงหันมาตองพ่อมึงแล้ว แม่งอ
ว้าย
ม แม่งอ
เดี๋ยว โอ้โหอีแม่ง่อมอีผีตื่นดึงมาเหี้ยว อีแม่
ม
จะไปมาง่อมอย่างอี
อย่างอ่ะ
มาหมุนจนอย่างพายุใส่คนเข้าสายฝั่ง
เผื่อป้ากำนันจะลูกมา
เรื่องลูกเดี๋ยวปอกกำนันตึงลูก
ถ้าป้ากำนันมาลูกมาก็ฝากลูกน้องมาก็ได้ป้ากำนัน
แม่ จะไปหมุนจนๆอย่างอี
แล้วมันเป็นอย่างไร
ตังวัวลายตังบ้านกวนเนี่ยเป็นง่อมกันจัดหลายคน นะแม่แต่แม่เลี้ยงเสื้อฟ้าเสื้อเขียวสองคนเนี่ยก็ง่อมมาเป็น10 ปีละ มาหันไผจะมาหมุนจนจนจนอย่างนี้แม่เหรอ
ก็กระมูลเพื่อเขาหนักอะ
อายเปิ้นอายเปิ้น
ไอ้ไหวไอ้ไหวี
มันบาดด
ในมุน
คนเฮาอะตายแล้วมันไม่ใช่ฟื้นหนูแม่
อะไรกูยังไง
ก็เนี่ยอย่างใดอะเปิ้นอยู่ได้เฮาก็อยู่ได้กับคนตายไปแล้วอะ มาให้มาหอนเนี่ยไปเข้าบ้านพักผ่อนไม่ใช่
โอ้ยแม่งอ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 
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เต้าอย่างกีตาร์
ปิกมาถึงบ้านมาหันใส่แหวนตอนเริ่มเป็นแฟนเอาแหวนสวมก้อย
เอาเวนสวมก็อ่อย
ถึงแม้ราคาของแหวนจะน้อยมันก็คอยเตือนใจ น้อง
อีแม่อีแม่ห้อยอีแม่หอนอย่างล้ำเหลือ
กูมาจี้หมาเหรอ กูให้เอาป้าหลวงกับมาม่า ให้เอาป้ากำนันกับมาม่า
แม่ อีแม่ให้หาผิดโคน
อะไรอ่ะใช่
พ่อหลวงกำนันนะพระเป็ดพ่อหนานพระใจเย็น นานเก่าจ้ะแม่ให้หาแม่เลี้ยงหกสี่เอวนี่
หกสี่เอวก็มีกระเบียร์มาให้มึงแหกเลือดเนี่ย
ดีเหลือบ่มีอย่างครับแม่ อีแม่ให้ยัง
ใช่เจริญสาขาสอง
แม่ละแม่ใช่จะเลินสาขาหนึ่งมาแล้วครั้งสาขาสองแม่
กูไม่ใช่ลืมต้นหนาสาขาสองไม่ใช่มาเตื้อ
แม่นะแม่ใช่เจริญกิฟชอบแล้วมันใจดีนะแม่ แม่ดักเหียให้อย่างหมอ
หมอนี่เหรอ
ไออย่างแม่
แหวนบอกมึงละกะ
กาเวนกาเวนจะให้ยัง
เมื่อตอนเป็นแฟนจีบกันใหม่ๆพ่อมึงซื้อแหวนแม่มึง
อ๋อ อ๋อเอ็นดู
แม่จำได้อยู่
นี่อย่างแม่
ไปไหนก็ไปแต่กัน
เออไปที่ไหนก็ไปเถอะ
กินข้าวก็กินด้วยกัน
อ๋อ
ยามจะหลับจะนอน
นี่อย่างแม่
พ่อมึงก็เอามือมาอุ้ม
อุ้ยอีป้อเอามืออุ้มอย่างก็แม่
เอาแหวนแม่มึงเนี่ย
โอ้ ยกลับมือกันรับพอลูกเป็นฮักอะ
อดกับมือไต
เปิ้นฮักอีแม่
ให้กับมือตอบ
เปิ้นห่วงอีแม่
มันได้ตึงกอด
อีป้อฮักขนาด
มันได้ตึงจูบ
โอ้ยเอ็นดูอีป้อ
มันได้ตึงลูบ
อะไรหามัน
มันได้ตึงดม
มาดมแก้มอีแม่ อี โอ้ยเฮ้ยอีป้อดมอย่างก็แม่
ดมหีโอ้ยไม่ใช่หรอ
เฮ้ย
ดมแก้มมายา
ดมอย่าง
ดมแก้มแม่มึงเนี่ย
ดมแก้ม
แม่มึงหันแหวนพ่อมึงแล้วแม่งอม
เฮ้ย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 ว้า
แม่งอ
ไอ้แม่เอ้ย
ยัง
เฮ้ยพ่อกำนันตาปนลายอ่ะพอด้วยก้นมึงอ่ะ โอ้ยแม่ไปง่อมอีเตอ
มาล่างพ่อกำนันเมื่อบ้านบรรทุกเองกับวัด
พ่อกำนันจะกลัวมึงเอี้ย พ่อกำนันว่าอี้ลำเหลืองของพ่อกลัวเก้ามันกูดอีเฮ้ย แม่
เออ
อย่าไปง่อมอย่างอี้
อะไรฮือแม่มึงยาใดอ๋อ
อ๋อก็คนเฮาตายแล้วอ่ะแม่มันมาจี้ฟื้นเฮาต้องทำจิตทำใจ
ฮะ
เนี่ยพอวัวลายเป็นอยู่ได้ป้านเฮาก็อยู่ได้
มันงอมา
แม่นก็ ง่อมก็ง่อมคนง่อมมีเป็นเลอะขี้เต๋อนะอันนั้นเป็นง่อมมา15 ปีเหี่ยวบอกว่ายังอยู่ได้นะ แม่นก็
อะไรกูยาใด
อ๋อไปเนี่ยอีไอ้ลูกไอ้หลานแล้วเราก็เป็นเมื่อยเป็นไข้เนี่ยเดือดร้อนลูกหลานตาเต้าแหมป่าขบานขบานขบานไปยังอีอายเปิด
โอ้
โอ้
ยแม่มึง
ย เฮ้ย
หัวตายกึดนัก อยากมัดคอตาย กว่าแต่นอนนายหายใจบ่ได้ งอมอกงอมใจนั่งสีตาให้ หัวตายเมินไป งอมลำ
อีด อีด
ครับ
อีด
ครับ
ทิ้งมีเมียใหม่แล้วค่ะอีด
อันนี้มึง
อีดที่มีเมียใหม่แล้วค่ะ
มีแล้วครับ
ทิ้งเก็บตังค์แบ่งนมล่ะ
อันนี้มันบัดจอบ อ๋อคนนี้มันมีนมอยู่แล้วมันต้องแปง
อ๋อมันมีอยู่แล้ว
มันมีอยู่แล้วมันต้องแปง
อีดมันเดี๋ยวนี้หาปรึกษาเรื่องอีแม่กำบะ มันเป็นอย่างบะไม่เจ้าหอนไม่แรงหอน
เงาตายกูไม่ใช่หมา กูให้
เอาให้ไม่เจ้าให้ไม่แรงให้อ่ะบื้อจมง่อมจมเหงาใบแม่เขาเนี่ยอะไรดีบะ
เอ้ย
เซาะหัวใหม่ให้มันบ่
ฮะไอ้อย่างก็
เซาะหัวใหม่ให้แม่ป่ะ
ไอ้อีทิ้งว่าไปเลยอีพ่อตายยังมาเติง100 วันเจ้าน่ะ จะมาสอบผัวใหม่ให้อีแม่แล้วชาวบ้านชาวเมืองไม่เห็นเล่าหน้าจะควรหัวก้ามันไปเปิงอย่างใด แถมยาอีแม่เท่าอีแม่แก่ขนาดนี้เพจะไปเอาผัวใหม่ฮะว่าอีแม่เบาเด็ดขาดไอ้
ไอ้อีดกูขอมึงเอาตีนเนี่ยตบปากไอ้บ้านกันเหรอฮะมึงนี่มันเป็นอย่างไรล่ำเหลือเป็นลูกเป็นเต้า โอ้ยบ่หูจักจิตบ่หูจักใจกูตึงบอกว่าแม่มึงงอมแม่มึง ง่อม กูบอกว่ากูง่อม แม่ง่อม
ถ้าง่อมแม่มาวัวลายเพ่
โอ้โห เดี๋ยว
ป้อกำนันก็ง่อม
โอ้ไอ้วัด อันนี้ของไผ่ก็
ป้อกำนัน
เอาอันนี้ของป้อกำนัน ถ้าของป้อหลวง
ของป้อหลวงย่อมมาหน่อยหนึ่ง
ป่าโธ่
นี่ของป้อหลวง
เอาของป้อแกวัด
ของป้อแกวัด
โอ้โห เฮ้ย อย่ามาหวยแตะหวยว่า ของป้อกำนัน
ฮะ
ของป้อกำนัน
ของป้อกำนันป้อกำนันเป็นคนใจดีป้อกำนันเป็นคนแข็งแรงป้อกำนันสุขภาพดี
ป่าโธ่ เอา
เนี่ยมาได้ใบร้อยหูหูไว้
แล้วของป้าหลวง
ของป้อหลวงจะไปล้ำหน้าป้อกำนัน
มาได้
ฮือเกียรติหน่อยหนึ่ง
ฮือเกียรติหน่อยหนึ่งย่อมลงมาหน่อยหนึ่ง
นี่ของป้อหลวง
แล้วของป้ออากะ ป้อแกวัด
ป้อแกวัด
กูว่าบะมีละงานวัดปีหน้านี่กูบ่ได้มาซอละงัวลาย เพราะอย่าบัดจ้างเอาไรวัด
อากลัวป้ออาจารย์ไว้เวรบ่
ป้อเท่าอี้ล่ำเหลือ จบ